สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหนุ่มเชียงตุงค่ะ ก็วันนี้นะคะ เป็นวันที่แดดออกแล้วค่ะ ฝนไม่ตกแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ทำเก้าอี้เสร็จแล้วค่ะ อีกหนึ่งชุดค่ะ ก็จะเป็นสีที่ลูกค้าชอบมากๆเลยค่ะ สีนี้ก็ไม่ไม่ใช่สีไม้นะคะ ที่กระเบื้องนะคะ แต่ว่าเออสีทาพื้นหลังเนี่ยเป็นสีไม้อยู่ค่ะ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ คือเราจะทำให้ถูกใจลูกค้าแน่นอนค่ะ
นี่ค่ะก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ กระเบื้องก็จะเป็นสีฟ้าจะออกสีม่วงนิดๆค่ะ แล้วก็นี่ทาสีก็สีเหลืองแดงนะคะ ถ้าถ้าลูกค้าชอบสีอย่างอื่นอะสีแบบนี้นะคะชอบสีอย่างอื่นก็ใส่ได้นะคะ แต่ลูกค้าเอ่อชอบสีนี้อยู่นะคะ แต่ว่าเป็นแค่กระเบื้องนะคะ นี่ลวดลายก็เป็นสีนี้หมดเลยค่ะ ข้างหลังก็เป็นสีไม้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวเก้าอี้ก็จะมีสี่ตัวค่ะ นี่นะคะ ตัวเก้าอี้ก็จะมีสี่ตัว สวยงามมาก ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้นะคะ ก็สามารถสั่งเข้ามาได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ยังรับออเดอร์โลอยู่นะคะ อันนี้คือเป็นโต๊ะค่ะ โต๊ะก็จะเป็นหนึ่งอันนะคะ อันนี้ยางแนวยังไม่ได้ใส่นะคะ อีก แล้วก็ ตอนกลางวันก็จะใส่ยางแนวค่ะ นี่ ออกสีนี้ม่วงนิดๆค่ะ สวยค่ะ สีนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ คือลูกค้าเขาเลือกเลือกสวยมากๆเลยค่ะ บางคนก็ชอบสีไม้ทั้งหมดนะคะ บางคนก็ชอบสีอย่างอื่นค่ะ บางคนก็สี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 ที่ทานี้นะคะ เขาก็จะชอบสีอื่นค่ะ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็พี่คำก็กำลัง ทำ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำที่อิงหลังอยู่นะคะ นี่ก็กำลังทำนี้อยู่ค่ะ นี่ก็ทำไว้ขายอีกนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้นะคะ ก็สั่งจองเข้ามาได้เลยค่ะ ทำให้สวยๆงามๆค่ะ ตื่นเช้ามาก็ทำที่อิงเลยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยกลัวไม่แห้งนะคะ
ตอนนี้ก็ยังรับออเดอร์อยู่ค่ะ ใครที่อยากไล่ปูนซีเมนต์นะคะ ก็สามารถติดต่อน้องหนุ่มมาไล่เลยค่ะ ติดต่อทางเบอร์ส่วนตัวก็ได้นะคะ ไม่งั้นก็ติดต่อทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะเขาชื่อว่าปาน้อยปาน้อยค่ะ ไม่งั้นก็ติดต่อมาทางเพจนะคะ น้องหนุ่มเชียงตุงค่ะ ตอนนี้ยังรับออเดอร์อยู่นะคะ สั่งก่อนได้ก่อนค่ะ จองก่อนได้ก่อนนะคะ ทุกคน นี่สวยๆงามๆเลยค่ะ ใครที่อยากไล่นะคะ ก็สั่งมาเลยค่ะ นี่ก็โต๊ะปูนซีเมนต์ก็จะคล้ายๆเหมือนไม้ขี้เหล็กแบบนี้นะคะ ข้างหลังน้องหนุ่มนี่ค่ะ นี่ก็ตาสีเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าพี่ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ อยากไล่ก็ สั่งไล่ค่ะ แต่ว่าไปส่งถึงเมืองไทยไม่ได้นะคะ เดี๋ยวต้องมารับเองนะคะ ไม่งั้นก็ ซื้อไปทำบุญที่เชียงตุงก็ได้ค่ะ น้องหนุ่มไปเป็นสะพานบุญให้นะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ เป็นกันเองมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เอาตั้งไว้นะว่าเนี้ยไว้ต้อนรับแขกหรือว่านั่งกินข้าวหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ คือสวยงามเหมาะกับบ้านมากๆเลยค่ะ ใครที่อยากไล่นะคะ ก็อย่าลืมจองเข้ามาค่ะ ตอนนี้รับออเดอร์อยู่ ตอนนี้นะคะ น้องหนุ่มก็อยู่กับโต๊ะเก้าอี้ วนไปค่ะ ไม่ได้ออกไปข้างนอกเท่าไหร่ค่ะ ก็ส่วนมากก็จะอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็เอ่อช่วยรู้พี่คำทำงานค่ะ ไม่ใช่ช่วยทำนะคะ ช่วยรู้เองค่ะ นี่สีสวยมากเลยค่ะ สวยมากๆเลย ทนมากๆเลยนะคะ เราทำให้ลูกค้าทนทนเลยค่ะ เราซื้อโต๊ะปูนซีเมนต์เก้าอี้ปูนซีเมนต์ไปนั่งแบบนี้นะคะ คือคุ้มมากๆเลยค่ะ เพราะว่าใช้งานไล่ทนนะคะ แล้วก็นั่งไล่เยอะค่ะ แล้วก็ความแข็งแรงก็จะแข็งแรงมากๆเลยค่ะ ไม่ใช่ทั้งทนอย่างเดียวนะคะ คือคุ้มอีกค่ะ นี่เก้าอี้กับโต๊ะชุดนี้นะคะ ก็มีลูกค้าสั่งจองไว้แล้วค่ะ แล้วก็เราก็จะไปส่งถึงบ้านนะคะ ถ้าอยู่ในเชียงตุงเนี่ยเราไปส่งถึงบ้านได้ค่ะ ถ้าอยู่ไกลกว่าเชียงตุงเนี่ยต้องมารับเองนะคะ แต่เราทำให้ทุกๆคนค่ะทำให้คนที่มาจองทุกๆคนนะคะ บางคนอยู่ในเชียงตุงนะคะ เขาก็จะมาต่างเองค่ะ แล้วแต่ลูกค้าที่สะดวกนะคะ ถ้าลูกค้ามาต่างเองแล้วก็จะมีลดราคาให้นิดนึงนะคะ น้องหนุ่มก็กลับงามๆขอบคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ ที่มาซื้อโต๊ะเก้าอี้ปูนซีเมนต์นะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังรับออเดอร์อยู่ค่ะ ก็รีบๆจองกันเข้ามานะคะ ทุกคนจองก่อนได้ก่อนค่ะ คือโต๊ะเก้าอี้ปูนซีเมนต์นี้นะคะ ต้องใช้เวลาทำหลายวันเลยค่ะ กว่าจะไล่แต่ละชุดนะคะ คือเราจะทำให้ลูกค้าแบบทนๆนะคะ ก็เลยแบบว่าชุดหนึ่งเนี่ยต้องหลายวันขึ้นไปนะคะประมาณสี่ห้าวันเลยค่ะ อย่างน้อยนะคะ ถ้าอย่างมากก็เอ่อมากกว่านั้นอีกค่ะ นี่ก็จะเหมือนไม้ขี้เหล็กข้างหลังน้องหนุ่มเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ
ชุดนี้นะคะชุดโต๊ะเก้าอี้ปูนซีเมนต์สวยๆนี้นะคะ คือลูกค้าเขาจะมารับเองถึงบ้านเลยค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ ที่มาอุดหนุนโต๊ะปูนซีเมนต์สวยๆนะคะ ที่พี่คำทำค่ะ ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากได้ก็อย่าลืมทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะคะ ก็ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับเองก็เราส่งถึงบ้านค่ะ ก็ตอนนี้ก็ยังรับออเดอร์อยู่นะคะ ลูกค้าอยากได้สีอะไรเนาะอยากได้กระเบื้องแบบไหนก็ได้นะคะ ตามใจลูกค้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็น้องหนุ่มก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งสั่นให้น้องหนุ่มเชียงตุงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ